สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัว ที่มาพร้อมกับข้อมูลชุดนะครับสูตรคำนวณของแอดกลม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นคำนวณได้เจ็ดกับศูนย์ หวยออก สาม สอง สี่ สอง หก ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเจ็ด ส่วนชุดที่ติดแปดของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีแปด เจ็ด แปด ห้า แปด สาม แปด สี่ แล้วก็แปด แปดนะครับ ส่วนชุดที่ติดเจ็ด ก็จะมีสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางสูตรคำนวณของแอดกลม มาต่อกันที่แนวทางของ อ พี ใบนี้เป็นสูตรคำนวณร้อยหน่วยบนครับเลขเด่นแบบสองตัว สูตรนี้งวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์กับสาม ก็จะมีเลขสามนะครับเข้าตำแหน่งหลักร้อย หวยออกสาม สอง สี่ ส่วนในทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับสามทุกท่าน ตามนี้นะครับใบนี้สูตรคำนวณร้อยหน่วยบน เลขเด่นสองตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับเลขเด่นสามตัวของแอดนางฟ้าราศีมังกร งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง หกทุกท่าน หวยออกสาม สอง สี่ สำหรับงวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง ห้า หกทุกท่านหนึ่ง ห้า หก แนวทางเด่นบนร้อยสิบหน่วย เลขเด่นแบบสามตัว งวดประจำที่หนึ่งเดือนแปดนะครับของแอดนางฟ้าราศีมังกร มาต่อกันที่แนวทางของ Apichoke นะครับใบนี้เป็นเด่น สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือว่าเด่นบนเลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขสี่นะครับ สี่ก็เข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้สามห้าหกเก้านะครับสามห้าหกเก้า ตัวเด่นอาจารย์ยังไม่ได้เน้นมาให้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนสองสูตร ของแอสตางงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสองสูตรของอาจารย์ได้ เลขสองทั้งสองนะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นตัวเดียว ปรากฏว่าสองก็เข้าหลักสิบทุกท่าน ใบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์สองสูตรได้เลขหกกับเลขศูนย์ทุกท่าน ได้เลขหกกับเลขศูนย์ ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นบนสองสูตรนะครับของแอสตาง มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดมาลีนะครับ แอดมาลีคำนวณได้ สามกับสี่ทุกท่านสามกับสี่ วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยายผากลุ่มวินบน ใครรอสูตรนี้อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมากลุ่มวินบนของอาจารย์ มีสองกับสี่ทุกท่านมีสองกับสี่ ชุดสามตัวชุดที่อาจารย์รักนี้ผิดไปตัวหนึ่งนะครับ อาจารย์ชอบเก้าสี่สองทุกท่านหวยออกสามสองสี่ ส่วนที่เข้าก็เห็นจะเป็นชุดสองตัวของอาจารย์คำนวณได้สี่สองนะครับเข้าเป็นตัวครับ สามตัวของอาจารย์นี่ผิดไปตัวหนึ่งนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดก็ตามที่เห็น แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่ง เดือนแปดครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เขียนผิดเป็นปีหกสิบเก้านะครับไม่เป็นไรทุกท่านเข้าใจตรงกัน กลุ่มวินบนของอาจารย์คำนวณได้ แปดสองสามห้าเก้านะครับแปดสองสามห้าเก้า ชุดสามตัวที่อาจารย์บอกว่ามีลุ้นนะครับก็คือ แปดสองสามกับเก้าสองสาม ต่อมาจะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองมีแปดสองเก้า แปดสองห้าทุกท่าน อีกกลุ่มหนึ่งก็มีแปดเก้าสาม ห้าแปดสาม แปดเก้าห้า ห้าสองสาม ห้าสองเก้าแล้วก็ห้าเก้าสาม ส่วนชุดสองตัวไม่สนดับอยู่ด้านล่างนะครับมีอยู่สองแถว มีสอง สาม สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็มีเก้า สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม ตามนี้นะครับแนวทางของแอดยายผา สูตรคำนวณกลุ่มวินบนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางปักหลักสิบบนของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขสองเข้าอยู่นะครับ หวยออกสาม สอง สี่ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่จะอยู่ด้านบนทุกท่านหนึ่งสิงหาคม สูตรหลักสิบของแอดนาคิโน ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนนะครับของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลขสองทุกท่าน เข้าหลักสิบ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปด หก สาม หนึ่ง สี่ ทางเดินเลขของอาจารย์ก็ตามที่เห็นนะครับสิบงวดหลังสุดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แนวทางสิบหน่วยบนของแอดมีตัง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้าทุกท่าน มีเลขสองนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสองหก งวดใหม่คำนวณได้เจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปด แนวทางสอนอล่างนะครับใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้ดับสอนอบน งวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ หวยออกสาม สอง สี่นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ ดับสอนอบนของอาจารย์คำนวณได้เลขเก้าทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างดับล่างของอาจารย์งวดก่อน ผ่านอยู่นะครับคำนวณได้เลขสามหวยออกสองหกนะครับ สำหรับสูตรล่างของอาจารย์ แปดงวดหลังสุดนี่ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับ แนวทางงวดใหม่ ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับคำนวณได้เลขสี่ มาต่อกันที่แนวทางบนชุดเต็มของแอดคมนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์อยู่ด้านบน ส่วนชุดที่อาจารย์บอกว่าเน้นก็อยู่ด้านล่างนะครับ มีห้าสอง ห้าเจ็ด แปดสอง แปดเจ็ด สามหก แล้วก็สามเจ็ดครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มทุกท่าน ชุดเต็มอยู่ด้านบนสำหรับชุดที่อาจารย์เน้นอยู่ด้านล่างนะครับ มีสามแปด สามเก้า ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับ แนวทางของแอดคม ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มสองตัวด้านบนนะครับ ของแอดแสงเดือน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์สองสามเก้านะครับ ศูนย์สองสามเก้า วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ใบนี้วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ